ครับผมณราวุฒิ อินทสระนะครับ มาจากบริษัทออริส999วันนี้เราลงพื้นที่สวนยางมีปัญหาเรื่องยางตายนึ่งครับ เป็นสวนของลุงอะไรเอ่ย ลุงอะไรครับ
นุ้ยนุ้ยนุ้ย
ลุงนุ้ยเนาะลุงนุ้ย ลุงนุ้ยพี่จุ้ยเหรอ โอเคครับเรามาดูครับนี่ครับ
พี่จุ้ย
ยางตายนึ่งครับพี่น้องยางที่เขาไม่กรีดแล้ว ถ้าเป็นบ้านเราก็คือรอตัดขายอย่างเดียว แต่เราก็มาท้าพิสูจน์กันครับแฮตติโกตาเรือกอและนะครับ ตัวนี้ครับ อ่ะพี่โทนตาเลงเลยครับเมื่อวันก่อนเราทำให้เห็นแล้ว เอาพี่โทนจัดการเลย
ถอดแว่นก่อน
ถอดแว่นก่อน เอาจริงเลยครับ
เนี่ยจุ้ยตอนนี้นะจุ้ย
มาเลยนะนุ่น
เนี่ย โอเค
ตาเลยตาเลยอะไรเร่งเลย
แล้วก็ปลกแล้วนะ
ตากระป๋องกัน
น้ำเยอะไปไหม
มาเล่นอ๋อหลานนำคนนี้
นี่น้ำจริงน้ำปุ๋ยแล้วน้ำปุ๋ยแล้วนี่
น้ำปุ๋ยแล้ว
น้ำปุ๋ยน้ำปุ๋ยแล้วนี่
น้ำปุ๋ยแล้ว
นี่ต้องให้ข้นๆหน่อยเลยปากไว้นะ
มาเลยเอานู้นเลย เอาเม็ดเลย เม็ดละล่างละ